รอบอีกรอบรอบเมื่อกี้พี่ลืมเข้าโหมดวิดีโอ
นี้นะครับผมอยู่ที่ศูนย์ mri นะครับ เตรียมมาทำ mri เพราะว่าปวดไหล่ข้างขวามากยกไหล่ไม่ค่อยขึ้น โอ้ยเจ็บ นะฮะอันนี้เจ้าหน้าที่ศูนย์ mri อ่ะอันนี้อ่าผมกำลังเดินเข้าไปทำ mri นะครับ วันนี้จะทำ mri ส่วน ไหล่กับส่วนหลังนะฮะ ง่ายๆ ชิวๆนอนหลับในเครื่อง mri บางคนกลัวเสียงดังของเครื่อง mri นะฮะจริงๆก็ไม่ดังมากเท่าไหร่ ตอนนี้หมอก็ทำ mri หัวไหล่เสร็จแล้วนะครับ อยู่ในเครื่องอยู่ในอุโมงค์ประมาณสัก ยี่สิบ นาที เสียงดังแต่ก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ ไม่คนไข้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องอยู่ในท่าเดียวนานๆ ตอนนี้หมอทำ mri ไหล่ขวานะครับ ก็เอาไหล่ขวาสอดเข้าไปในอุปกรณ์นะฮะ ให้กำลังใจหมอด้วยนะครับ โอเค ครับผมครับ ตอนนี้กำลังจะเตรียมตัวเข้าอุโมงค์นะครับ จะทำ mri ส่วนที่สองก็คือส่วนของหลัง ก็หมอมีอาการปวดหลังร้าวลงสะโพกอยู่บ่อยๆ อาการยังไม่รุนแรงก็ตรวจเช็คไว้เลยฮะ ไหนๆมาทำเรื่องไหล่ละ จริงๆวันนี้ตั้งใจมาทำเรื่องไหล่ขวา ก็ คนไข้ที่มาหมอส่งมาทำเข้าอุโมงค์ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลย มีลมเย็นๆอยู่ในอุโมงค์เสียงไม่ไม่ได้ดังมาก เขาก็มีที่อุดหูให้สบายๆ ให้กำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้หมอก็ทำ mri หัวไหล่กับหลังเสร็จแล้วนะครับ ห้อง mri แป๊บเดียวนะครับชาร์จแล้วประมาณ ยี่สิบห้า นาที ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ตอนนี้เดี๋ยวกำลังไปรอดูผล mri หัวไหล่ ตอนนี้ปวด ปวดไหล่ค่อนข้างมากนะครับ นอนไม่ได้มาสองคืนละ ไม่แน่ใจว่าจะมีเอ็นไหล่ขาดหรือเปล่า ยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลผลอ่าน mri ของหมอนะครับ ก็ตำแหน่งนี้นะครับ ปรากฏว่ามี เอ่อเป็นหินปูนที่เกิดอยู่ในเส้นเอ็นนะครับ ไม่น่าหมอถึงปวดไหล่ยกไหล่ไม่ได้ไปเล่นเวทมานึกว่าเอ็นไหล่ข้อไข่ขาดนะฮะ แต่ไม่ใช่นะครับ เป็นหินปูน ถ้าเราดูดีๆก็จะเห็น เม็ดหินปูนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเอ็น rotator cuff ยังดี ก็จะเป็นเม็ดหินปูนไซส์ขนาดใหญ่ที่ทำให้เกิดการอักเสบนะครับ ก็เดี๋ยว ขั้นต่อไปวันพรุ่งนี้อาจจะไปให้คุณหมอรุ่นน้อง ฉีดยา สเตียรอยด์เข้าข้อไหล่ฮะถ้าอาการหลังจากกินยาแล้วยังไม่ดีขึ้น เพราะว่าทรมานมาก เห็นใจคนไข้ที่ปวดไหล่ที่หมอรักษาเลยครับ สู้ๆครับ ครับอ่ะก็เสร็จแล้วนะครับ หมอทำ mri เสร็จแล้วนะครับ ส่วนของไหล่กับหลัง เราก็จะได้ซอง mri อย่างนี้นะครับ ในนี้ก็จะมี ซี ดี ซึ่งเป็นข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็เป็นแผ่นแผ่นเอ็กซเรย์อย่างนี้นะครับ ก็เราสามารถเอา ซี ดี เนี่ยนะครับ ไปลงข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาลที่เราไปรักษาได้นะครับ ก็ทำให้ เราก็จะมีภาพ mri ของส่วนที่เราไปทำมาเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาลนั้นๆได้นะครับ สามารถลงได้ตลอดนะครับ ขอบคุณ
อีกรอบอีกรอบเราเมื่อกี้พี่ลืมเข้าโหมดวิดีโอ
แต่รู้สึกตื้อๆเฉยๆตื้อๆสำหรับน้อง
ครับ ไฟขึ้นหนึ่งแล้วครับ
Resident ที่ดู อันนี้คือ posterior approach นะ subacromial injection ใช้ Kenacort ยี่สิบ มิลลิกรัม Xylocaine สิบ มิลลิลิตร เอ้ยแปด มิลลิลิตร
ยี่สิบมิลลิกรัมอาจจะ
อ่า ตอนนี้กำลัง
ไฟ
แต่ตื้อๆ
ยี่สิบมิลลิกรัม
อ่านะครับ เสร็จแล้วครับ